สวัสดีครับผมช่างอ๊อดนะครับวันนี้ผมได้รับเครื่องนะครับอันนี้เป็นตัว iphone x นะครับตัวนี้เป็นตัวหน้าจอนะครับลูกค้าแกะเปลี่ยนตัวแบตเตอรี่เองนะครับทำให้ตัวหน้าจอแพรตัวนี้นะครับขาดแล้วก็แพรลำโพงนะครับเวลาสนทนาไม่ได้ยินนะครับ Face ID อาจจะเสียด้วยแต่ว่าลูกค้าได้คุยกับผมแล้วนะครับว่าก่อนหน้าที่ จอจะเสียเนี่ย ที่เขาจะก่อนที่เขาจะเปลี่ยนแบตนะฮะ เขาบอกว่ามันมีอาการที่โดนน้ำมาแล้วก็ไปเปลี่ยนจอมาทำให้ Face ID ไม่ได้ทีเนี้ย ถ้าเวลาเปลี่ยนไอ้ตัวเซ็นเซอร์ตัวนี้มันต้องย้ายแต่ว่าในเมื่อลูกค้าบอกว่ามันเสียตั้งแต่แรกแล้วไอ้ตัวที่มันเสียนะครับจะเป็นตัว dot projector ตัวนี้นะครับมันจะมีอาการขึ้นสูงต่ำก็คือ ถ้าซ่อมทั้งจอทั้งอันนั้นลูกค้ามันราคามันจะสูงไปนะครับแล้วก็ถ้าย้าย อันนี้ถ้าเปลี่ยนแบบธรรมดาราคามันจะถูกกว่าย้ายเซ็นเซอร์นะครับ ก็ผมก็แนะนำให้ลูกค้าเปลี่ยนจอแล้วก็เปลี่ยนตัวนี้นะครับไม่ต้องย้ายอะไรนะครับเพราะว่าย้ายไป Face ID ก็ใช้งานไม่ได้นะครับ ลูกค้าจะเอาเป็นจองานแท้มานะครับอันนี้เขาบอกว่าเปลี่ยนจอมางานไม่ค่อยดีนะครับอันนี้ผมคิดว่าจะเป็นงาน เขาเรียกว่าเป็นจอแบบ เป็นจอ backlight อะครับไม่ค่อยดีเท่าไหร่เพราะว่าจอ iphone X อะมันจะเป็นจอ Super OLED นะครับ เวลาเปลี่ยนถ้างานที่ใกล้เคียงจะเป็นงาน OLED เหมือนกันนะครับอันนั้นก็ทัชสกรีนก็อาจจะดีกว่าตัวนี้นะครับ โอเคผมเช็คอะไรไม่ได้นะครับเดี๋ยวเรามาแกะดูแล้วก็ลองจอเลยนะครับเดี๋ยวแบตเตอรี่เดี๋ยวผม ใส่ให้เขาดีๆเลยก็ได้นะครับจริงๆแล้วถ้าลูกค้ามีแบตเตอรี่นะครับสั่งมาเองนะครับจ้างร้านเปลี่ยนผมคิดว่าน่าจะปลอดภัยนะครับถ้าลูกค้าเลือก ตัวแบตที่ดีนะครับ อันนี้ก็ไม่เกี่ยวกันนะว่าจะเอาแบตที่ร้านนะครับ สั่งมาให้ผมเปลี่ยนผมก็เปลี่ยนนะครับ แต่ว่าเปลี่ยนไปก็ไม่มีประกันให้ในอะไรนะครับแต่ประกันก่อนแกะนะครับประกันจอประกันอะไรอย่างเงี้ยถ้าผมแกะไปแล้วมันมีปัญหาก็ ผมเคลมผมรับผิดชอบให้นะครับ ตัวแบตลูกค้ายังไม่ได้ลอกกาวออกมานะครับดูกาวก่อน เองเอาแบตเรามาดูดิ เดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับ ว่าเดี๋ยวผมจะดึงกาวนี้ทิ้งเลยว่าทำไม กาวเนี้ยมันไม่ดีนะครับ เพราะว่าถ้ากาวเดิมที่มากับตัวเครื่องอ่ะ กาวจะไม่ได้อยู่ในลักษณะนี้นะครับ ถ้าลูกค้าลอกแล้วติดกลับไปเนี่ยคือถ้าเอาไปแกะรอบสองเนี่ยมันจะทำให้ ตัวเนี่ยครับเดี๋ยวผมวางให้ดูนะครับ ตัวแพรนี้ครับ เนี่ย คือถ้ามันติดแน่นน่ะแล้วเราร้านเอาไปแกะต่อหรือว่าแกะอีกทีนึงเนี่ยไอ้แพรพวกนี้จะเสียนะครับ จริงๆแล้วอ่ะอันนี้ไม่มีกาวมานะครับแต่ว่าถ้าเป็นแบตของทางร้านเนี่ยกาวมันจะเหมือนกาวเดิมนะครับก็คือเขาจะเว้นวรรค เว้นตรงเนี้ย ไม่ให้โดนแพรนะครับเนี่ย แต่กาวที่แถมมาแบบ ติดมาตรงๆเนี่ยครับมันโดนแพรเลย อันนี้ก็ไม่ควรนะครับ เอากาวสองหน้าอันนี้ก็ติดกาวสองหน้าธรรมดาก็พอแล้วครับ เดี๋ยวผมจะติดให้ดูนะครับถ้าในกรณีที่กาวเดิมไม่มีมานะครับ เอากาวสองหน้าอะไรก็ได้ครับ ก็ติดเวลาติดนะครับอย่าไปติดที่แบตนะครับเราจะไม่เห็นนะครับให้เราติดที่ตัว นี้ครับติดกับ body นะครับ ติดไว้นะครับ ติดไว้นะครับติดไว้แค่นี้นะครับเนี่ย แค่นี้นะครับ ถ้าร้านมือถือดูอยู่ก็ ติดไว้แค่นี้นะครับเพราะว่าถ้าเพื่อนช่างไปแกะนะครับมันโดนแพรนะครับทำให้ตัวเนี่ยแพรสวิตช์มีปัญหาเสียหายครับ เขาก็บ่นนะครับอันนี้บ่นกันมานะครับ แต่ว่าถ้าเป็นแบบเดิมของเราเนี่ยเราจะ เว้นไอ้ตรงแพรให้นะครับ ติดกลับไปก็ไม่ค่อยมีปัญหาอันนี้คือแบตที่ร้านนะครับอันนี้แบตที่ใช้อยู่นะครับ มันจะเหมือนกับแบตเดิมที่มากับตัวเครื่องนะครับ โอเคอันนี้ก็ ติดแค่นี้นะครับ โอเคถ้าไม่ติดกาวเนี่ยเวลาเราประกอบเข้าไปเนี่ยเวลาเขย่าเนี่ยมันจะเหมือนมีอะไรอยู่ในเครื่องเสียงมันจะดังแล้วก็ทำให้ตัวขั้วแบตเนี่ยขาดนะครับทำให้เครื่องดับอีก นี่ติดให้มันแน่นเฉยๆแล้วเนี่ยแค่นี้ครับอยู่แล้วครับแล้วก็เวลาแกะกลับไปเขางัดยังไงก็ไม่โดนนะครับถ้ากาวมันไม่ค่อมไปตรงแพ แต่ว่ากาวที่ติดมากับแบตอันนี้นะครับแบตอันนี้ ไม่ค่อยดีนะครับอันนี้ไม่ตรงนะครับ แล้วก็เดี๋ยวผมจะเอาน็อตมาใส่นะครับ เปลี่ยนไปเลยแล้วกันอันนี้ไม่รู้ว่าแบตที่ลูกค้าเปลี่ยนมาใช้งานได้หรือเปล่านะครับเพราะว่าอันนี้ผม ลองไม่ได้นะครับตัวหน้าจอไม่ติดมานะครับ อันนี้ที่เราเปลี่ยนให้นะครับอันนี้เป็นจองานแท้ เรียกว่าแท้ OCA นะครับก็คือแบบ เป็นจอที่ เอามาบิ้วใหม่นะครับเป็นจอแท้ ทำใหม่นะครับกระจกแตกทัชเสียอะไรเงี้ยเราเอามาซ่อมแซมใหม่นะครับไม่ใช่ของใหม่นะครับอันนี้เป็นจอที่บิ้วมาแล้วนะครับ ก็มีประกันทัชสกรีนให้นะครับ เดี๋ยวประกอบไปเลยเนาะเพราะว่าลูกค้าตกลงซ่อมตัวเซ็นเซอร์นะครับ แต่เปลี่ยนตัวเซ็นเซอร์ไปแล้วนะครับ True Tone ก็ไม่น่าจะขึ้นนะครับ ผมคิดว่าอย่างนั้นนะครับ จะใช้ True Tone ไม่ได้นะครับ แต่อันนี้เขียน True Tone ไม่ได้นะครับเพราะว่าเราเปลี่ยนตัวเซ็นเซอร์นะครับ ต่อให้เป็นจอแท้แกะจากเครื่องนะครับถ้าเปลี่ยนตัวนี้ครับมันก็ไม่ได้นะครับ เดี๋ยวลองก่อน แบตน่าจะไม่ดีแล้วเนี่ย โอเคแบตมีปัญหานะครับอันนี้ โอเค เดี๋ยวลองเอาแบตผมดูก่อน เนี่ยเวลาแกะออกนะครับเนี่ยมันก็จะไม่โดนแพรไม่โดนอะไรนะครับ โอเคเดี๋ยวผมลองเอาแบตผมดูก่อน นี่แบตไม่มีไฟนะ โอเคก็ผมคิดว่าตัวแบตลูกค้าที่สั่งมานะน่าจะมีปัญหานะครับก็เนี่ย มันเสียเวลาที่ลูกค้าสั่งมาแล้วมันใช้ไม่ได้นะครับแล้วก็ ต้องส่งกลับไปเคลมผมคิดว่า คือถ้าเราสั่งมาเองอ่ะผมแนะนำให้เปลี่ยนให้ร้านเปลี่ยนให้นะเพราะว่ารุ่นนี้เปลี่ยนยากมากนะครับอันนี้ค่อนข้างที่จะยากนะครับช่างที่เคยเปลี่ยนอยู่ทุกวันเปลี่ยนประจำเนี่ยก็ยัง ทำเสียเลยผมไม่ได้หมายถึงทุกคนนะแบบเสียแบบจุดเล็กๆนะ แต่ว่าถ้าลูกค้าซื้อแบตที่ร้านเนี่ยอย่างน้อยนะครับถ้ามีปัญหา อย่างส่วนตัวนะผมประกันให้ลูกค้า1 ปีนะถ้ามีปัญหาเนี่ยผมเอาเข้ามาให้ผมดูได้เลยผมดูแลอยู่ตลอดนะครับก็ สมมติว่าถ้าเอามาให้ผมเนี่ยก็ไม่มีค่าใช้จ่ายอะไรนะครับถ้ามันเป็นที่แบตนะครับ แต่ว่าถ้าลูกค้าสั่งแบตมาเองแล้วแบตมีปัญหาเนี่ยประกอบไปแล้วสมมุติว่าคิด500อย่างเงี้ยสมมติจ้างเปลี่ยนนะคิด500แบตมีปัญหากลับไปใช้ได้วัน2วันก็สั่งแบตใหม่มาเคลมก็เสียเงินอีกอันนี้ผมคิดว่าให้ร้านเปลี่ยนให้น่าจะดีกว่านะครับหรือไม่ก็เปลี่ยนกับศูนย์บริการนะครับ จะดีกว่านะครับ ก็แล้วแต่นะครับอันนี้ เดี๋ยวผมรอแบตมันมีไฟก่อนแล้วก็เดี๋ยวผมโทรกลับไปแจ้งลูกค้านะครับว่าแบตเขามันใช้งานไม่ได้นะครับเขาจะเอาแบตก้อนเดิมหรือว่า จะ เอาแบตผมหรือว่าจะยังไงหรือว่าเขาจะรอเคลมหรือเปล่าอันนี้ก็เดี๋ยวผมคุยกับลูกค้าก่อนนะครับ โอเคนะครับเดี๋ยว ผมตัดคลิปต่อนะครับสวัสดีครับ โอเคครับก็ สรุปว่าเป็นที่ตัวแบตเตอรี่นะครับไม่ได้เป็นที่ตัวเครื่องนะครับแบตเตอรี่สั่งมาใช้งานไม่ได้อันนี้คือแบตผมนะครับก็ ไม่มีไฟมาเนาะก็อันนี้ชาร์จจนมีไฟแล้วนะครับแล้วก็ผมได้คุยกับเจ้าของเครื่องแล้วนะครับเขาก็โอเคนะครับเอาแบตเตอรี่ผมนะผมประกันให้ปีหนึ่งคุยแล้วก็ผม <laughs> อันนี้คือแบบช่วยๆเลยครับลดได้ คือผมลดให้เยอะมากเลยนะครับตัวนี้ เนี่ยอันนี้ก็สุขภาพ100นะครับ แต่ว่าทูโทนผมคุยแล้วครับเขาไม่ซีเรียสนะครับแต่ขอให้เป็นของแท้นะครับผมคือแท้คือแท้นะครับเทียมคือเทียมนะครับ เดี๋ยวเรามาประกอบกันนะครับเดี๋ยวให้ลูกค้าไปชาร์จต่อนะมี 9% นะครับเดี๋ยวให้เขาไปเช็คอีกทีนึงเพราะว่าเครื่องมันดับมาผมก็เช็คอะไรไม่ได้นะครับเดี๋ยวลองทัชดูก่อนนะ จอผมเพิ่งทำมาวันนี้เลยนะครับตัวนี้ก็คือเอาไป ขอบทำโครง ทำให้มันดีๆเลยนะ โอเค ก็ตอนนี้ก็ประมาณ สามทุ่มครึ่งละห้างปิดละเดี๋ยว จัดการเลยเดี๋ยวประกอบเลยแล้วกันนะฮะ ลูกค้าอยู่ใกล้ๆนะครับเดี๋ยวผมเอาไปให้นะครับตัวนี้ ขอซิมมาลองเครื่องหน่อยดีกว่าเดี๋ยวขอลอง เซ็นเซอร์ดูก่อนนะเพราะว่าเซ็นเซอร์นี้ผมซื้อมานะยังไม่ได้ลองเดี๋ยวเราลองให้ลูกค้าเลยนะเดี๋ยวโทรออกแล้วไม่ได้ยิน เซ็นเซอร์ทำงานนะครับเดี๋ยวลองฟังลำโพงดูก่อนนะ โอเคอันนี้ก็ได้นะครับอันนี้ได้ยินอยู่ โอเคแล้วนะครับ เดี๋ยวประกอบเลย อันนี้เป็นอันตะแกรงเหล็กอันเดิมนะครับ น่าจะงัดแรงนะครับ แล้วก็หลุดติดนะครับ ถ้าไม่เอาออกนี่ค้ำนะครับ งานเข้ากดไปจอเป็นเส้นเลยนะครับ ต้อง เคลียร์ดีๆ อันนี้เป็นเหมือนงานแก้นะครับ โอเค น่าจะไม่มีอะไรละ เนี่ยกาวของผมมันก็จะ พอดีเลยนะครับ อันนี้ประกันให้ลูกค้าปีนึงครับ ตัวแบตเตอรี่นะ ก็ติดซีลให้นะครับ อันนี้ผมเก็บงานให้นะครับ ติด กันฝุ่นนะครับ กันฝุ่นเข้านะครับ อันนี้ อันนี้จอเก่านะครับ อันนี้จอที่เราเปลี่ยนให้นะครับ โอเค แบตเตอรี่ไม่วูบนะครับ อันนี้ปกตินะครับ แบตไม่ค่อยมีไฟนะครับ แบตก้อนใหม่ครับ บางก้อนก็มีมานะครับ แต่ว่าถ้าแบตตัวไหนที่แบบไม่มีไฟมาเนี่ย เราต้องชาร์จไว้ก่อนนะ อันนี้ก็คือความจุสูงสุดนะ มันเป็นการถนอมแบตที่แบบว่า คือเราสต็อกแบตอะ เราไม่รู้หรอกว่าเราสต็อกไว้นานแค่ไหนนะครับ แต่ว่าแบตที่มันแบบมีเปอร์เซ็นต์แบตอะไรอย่างเงี้ย อายุการใช้งานมันจะได้น้อยกว่าแบตที่มันไม่มีไฟนะ สุขภาพ100นะครับ แล้วก็ อันนี้ไม่มีนะครับ เพราะว่าเราไม่ได้ย้ายตัวนี้นะครับ เดี๋ยวอันนี้ผมให้ลูกค้ากลับไปนะครับ เผื่อเขาจะเอาไป เผื่ออนาคตเขาจะมาซ่อมสแกนหน้านะ ก็ต้องซ่อม2จุดนะครับ ก็คือย้ายเซ็นเซอร์ตัวนี้ตัวเดิมนะครับ แล้วก็ ตัว dot projector นะครับ โดนน้ำมานะครับ กล้อง ทำงานนะครับ โอเคก็น่าจะไม่มีปัญหาอะไรนะครับ ก็อันนี้ก็เสร็จแล้วนะครับสำหรับการเปลี่ยนหน้าจอ iphone X นะครับ แล้วก็เปลี่ยนแบตเตอรี่ แล้วก็เปลี่ยนตัวแพรอันนี้นะครับ ประกอบนะครับ โอเคสำหรับลูกค้าที่ติดปัญหาตรงไหนนะครับ หรือว่าติด มีงานที่ งานซ่อมนะครับ สอบถามก็ติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับ ขอบคุณลูกค้าที่รับชมรับฟังนะครับ หากผมพูดอะไรผิดพลาดนะครับ ก็ขออภัยด้วยนะครับ สวัสดีครับ